สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง กันนะ ผมจะกี้ไอนะอย่างนี้ดีกว่า ถ้ามีเสียงไอขออภัยมาณที่นี้เลยนะ วันนี้เราจะมาทำ10ตัวละครที่ผมชอบมากที่สุดใน ฮีโร่หญิงนะฮะใน ROV เรามาเริ่มอันดับที่10กันเลย อันดับที่10เนี่ย เป็นฮีโร่สาย support ครับ เป็นกวางนะฮะ นี่ครับผมชอบตัวนี้ฮะ
Only you can prevent glade fires.
นี่ฮะเพน่าฮะ ผมชอบเพน่านะ แต่ไม่ได้ชอบสมกับ ถึงกับอันดับหนึ่งนะ ผ่านไป อันดับที่9ฮะ
Watch where you're pointing that.
หรือจินตลาของเรานี่เอง ผมชอบ ชุดเขานะ
Aim. Fire.
ไม่ใช่ชุดนี้นะ ชุดนี้อะ นี่ชุดนี้อะชุดนี้
Let's cap it all off with a bang.
เนี่ยชุดนี้น่ารักมากเลยนะเขาไม่ใส่ อันดับที่8ใช่ไหมฮะ อันดับที่8เป็นฮีโร่สาย mage นะฮะ ซึ่งตัวคนนี้เนี่ยมีคู่จิ้นด้วยนะฮะ ก็คือ
Power and glory
อิลูเมีย หรือเฮรา
be mine.
ผมขอเรียกว่าเฮรา เฮราเนี่ยก็สวยอยู่นะฮะ ขออภัยด้วยนะ <coughs> ขออภัยฮะ แล้วก็ ผมชอบนางว่านาง นี่แหละ อันดับที่เท่าไหร่แล้วนะ อันดับที่7 อันดับที่7ชอบนี่ไอริ
ご発にお目にかかる。
ตัวญี่ปุ่นหรือตัวอะไรก็ไม่รู้นะฮะ แต่ผมชอบว่าเท่ดี อันดับที่7นะฮะ ต่อไปอันดับที่6 บัตเตอร์ฟลายฮะ
Sharp knives finish
นี่ฮะ บัตเตอร์ฟลาย ผมชอบบัตเตอร์ฟลายตรงไหนก็คือ ตรงชุดมันนะ เอ้ย ไม่ใช่ชุดนี้
everyone.
ชุดนี้ก็ได้อยู่
Sharp knives
เนี่ยผมชอบชุดนี้นะฮะ ชอบชุดนี้มากกับชุดนี้ แล้วก็ชุดนี้
Agent.
คือเอาง่ายๆชอบทุกชุดนะฮะ แล้วก็อันดับที่5นะ อันดับที่5เป็นฮีโร่สาย mage นะฮะ โอเคฮะ ฮีโร่ที่ผม ฮีโร่เบอร์5ก็คือ ขออนุญาตเนี่ย <coughs> ขออภัยนะ นาเตีย
Never turn your back on a demon.
นาเตียเนี่ยเจ๊ผมเขียวนะ คือ skill นางแรงมากนะฮะ แบบ แต่ตอนนี้เขาถูก nerf ลงมาให้เบาๆลงมานะฮะ อันดับที่5ครับผม อันดับที่4เป็นสาย mage อีกเช่นเคยฮะ วี รา
For some real fun.
นี่ฮะ วีราผมก็ชอบนะฮะ อันดับที่2เป็นฮีโร่สาย mage อีกเช่นเคยนะฮะ
Do you like my dance?
เตียวเซียนนะ นี่ฮะ เตียวเซียน นี่ฮะเตียวเซียน
Relax and let me put on a show for you.
ตัวนี้ แจ่มนะฮะ อันดับที่ 2เป็นฮีโร่สาย support นะฮะอลิสครับ
Hush! This is our little secret.
ด้วยความเป็นโลลี่ เอ๊ะโลลี่ อันดับที่1ฮะเป็นสาย mage นะฮะ กินได้หน่อยก็ถ่ายออกไปแล้วนะฮะ ตัวนี้ครับ
I'm Krixi. I speak for the trees.
นี่ฮะจิกซี่ฮะผมชอบจิกซี่เพราะว่า skill แรงแล้วก็สวยด้วยฮะโดยเฉพาะ skin นี้ฮะ
Hey, listen.
สวย ตัวก็สวย ชอบผีเสื้อ โอเคสรุป อันดับที่10เพนาอะไร
I am the voice of the voiceless.
นะจำชื่อไม่ได้ ตัวนี้อันดับที่10ผมจำชื่อไม่ได้นะ อันดับที่9วิโอเลต
You ready for this?
อันดับที่8อะไรนะ อันดับที่8อิลูเมีย
Before the gods, mortals.
อันดับที่6เอ้ยอันดับที่7ไอเละ อันดับที่
Sharp knives finish the job.
6บัตเตอร์ไฟ อันดับที่5อีระเอ้ยไม่ใช่ อันดับที่
Like a demon scorned.
ยากนะ ยังไม่สวย อันดับที่4ฮะ วีรา <coughs> ขอโทษนะ นี่ฮะวีรา อันดับที่3เจเซียนนะ
Why don't we talk somewhere comfier?
อันดับ2
Who wants to play a game?
อลิสนะฮะอันดับ2อันดับ1ฮะ จิกซี่ฮะ
Every time an enemy dies, a pixie gets her wings.
ผมชอบมากนะ งั้นคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะฮะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะบ๊ายบาย